อยากเติมเกมจังเลยทุกคนมีร้านแนะนำผมหรือเปล่านะครับผมซึ่งถ้าทุกคนไม่มีผมมีนะครับผมก็คือร้านที่มีชื่อว่าจูนปิโกะนะครับผมร้านนี้นะครับผมจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนแล้วนั่นเองนะครับผมและเครดิตนะครับผมมีตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักล้านเลยทุกคนนะปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอน 100% นะครับผมแล้วก็ไปสุ่มเกลือกันนะทุกคนอย่าลืมกันนะทุกคนนะเติมเกมจูนปิโกะนะทุกคนนะจูนปิโกะ ก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมคลิปวิดีโอวันนี้เราก็จะมาตามคำเรียกร้องกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับการเจาะลึกนะครับผมวงแหวนแล้วก็พรสวรรค์นะครับผมตัวละครตัวนี้เองนะครับซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าคนขอเยอะมากๆเพราะวงแหวนนะครับมันเล่นได้หลากหลายโคตรๆนะครับผมแบบโคตรเยอะซึ่งตัวละครตัวที่ผมเกิดมาตลอดเนี่ยก็มีชื่อว่าตัวละคร หัวอู่นั่นเองนะครับผมตัวละครวิญญาณยุทธเงาเพลิงนั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ปั่นป่วนมากๆใน arena แล้วก็สามารถลง dungeon ปกติได้เหมือนกันนะครับผมคือไปได้ทุกที่อ่ะทุกคนถ้าพูดตรงๆเลยนะครับตัวละครตัวนี้เนาะซึ่งคนก็น่าจะรู้สรรพคุณของตัวละครตัวนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกเรื่องวงแหวนกันละกันนะครับว่าใส่วงแหวนอะไรดีนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการไม่เสียนาฬิกานะครับผมหรือว่าเสียเวลาเริ่มที่ skill ที่1นะครับผมงูกันก่อนเลยละกันนะครับผมก็เป็นการที่หัวอู่นะครับผมทำ damage ใส่เป้าหมายใช่ไหมทุกคนแล้วก็ทำให้เป้าหมายนะผมติดแผดเผานะครับและถ้าเป้าหมายนะครับติดแผดเผาอยู่แล้วนะครับจะทำให้เป้าหมายนะครับผมมีโอกาสติดมึนงงได้นั่นเองนะจ๊ะซึ่ง skill นี้นะครับผมมันก็ต้องทำให้เป้าหมายนะครับติดแผดเผาก่อนนะครับถึงตัว skill นี้จะมีประโยชน์ละกันเนาะซึ่งมันจะไป combo กับวงแหวนที่2มาเนาะที่จะกระตุ้นการเผาไหม้ของเป้าหมายได้นั่นเองนะจ๊ะสำหรับอันนี้นะครับผมก็เป็น skill ที่เอาไว้เปิดได้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้แย่เนาะแล้วก็เอาไว้เล่นกับทีม CC ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับวงแหวนอันนี้นะครับผมก็ไม่เลวละกันนะครับผมแต่ต้องย้ำไว้ก่อนนะครับว่า skill นี้จะติด stun ก็ต่อเมื่อนะครับเป้าหมายติดเผาไหม้อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมต่อไปผมมาดูแมงมุมกันบ้างละกันนะครับแมงมุมอันนี้นะครับก็เป็น skill หนึ่งที่สำหรับผมนะครับเอาไว้เปิดใน arena ได้โคตรดีนะครับผมสำหรับผมเลยเป็นการที่เราเปิด skill นะครับผมทำ damage ใส่เป้าหมายนะครับแล้วก็จะขจัด buff เป้าหมายได้ด้วยรวมถึงนะครับผมก็จะเอาไว้ล่น turn เป้าหมายได้ด้วยเลยนะครับผมเอาง่ายๆคือลด speed เป้าหมายแหละทุกคนถ้าพูดตรงๆเลยนะครับ ซึ่ง skill นี้มันทำไมถึงมันเอาไว้เปิดนะครับก็ง่ายๆเลยครับก็มันลด turn ได้ใช่ไหมรวมถึงนะครับขจัด buff ออกได้ด้วยซึ่งถ้าเริ่มเกมมาเนี่ยเราต้องการเอา damage โถมเขานะครับเราก็ลบ buff เป้าหมายไปเนี่ยเราก็บอกเลยนะครับว่าน่าจะบางมากๆนะสำหรับเป้าหมายนะครับรวมถึงลด turn ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ combo ได้ง่ายขึ้นนะครับตัวละครตัวนี้เลยเขาจะใส่วงแหวนนี้นะครับใน arena มากกว่าวงแหวนนู้นเนาะอะไรประมาณนั้นเลยแล้วกันนะครับผมต่อไปนะครับผมวงแหวนที่2กันบ้างแล้วกันนะครับผมหนามไฟนะครับผมสำหรับงูเมื่อกระตุ้นเอฟเฟกต์ผาดเผานะครับในตัวศัตรูนะครับผมจะทำ damage แผดเผาครั้งนี้ 70% และปล่อยหนามไฟไปนั่นเองนะครับซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า skill นี้นะครับผม จะติดก็ต่อเมื่อนะครับเป้าหมายนะครับมีเผาไหม้อยู่แล้วหรือว่าแผดเผาอยู่แล้วนะครับผมไม่งั้นนะครับหนามไฟจะไม่เกิดนะครับเพราะว่าผมเคยไปลองแล้วนั่นเองนะครับผม และอัตราการออกหนามไฟนะครับก็ 100% อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งเอฟเฟกต์หนามไฟก็คือการที่ถ้าเป้าหมายติดสถานะนี้นะครับผมจะโดน damage แรงขึ้นนั่นเองนะจ๊ะซึ่งผมต้องขอย้ำก่อนเลยละกันนะครับถ้าเราใส่วงแหวนนี้นะครับผมเป้าหมายนะครับจะไม่ได้กระตุ้นเผาไหม้ตั้งแต่เริ่มเกมนะครับต้องย้ำไว้ก่อนเลยละกันเนาะโอเคต่อไปวงแหวนที่2นะผมแมงมุมนะครับอันนี้นะครับเริ่มเกมมานะครับผมจะเพิ่ม speed ให้กับตัวละครหัวอู่อยู่แล้ว40แต้มเลยนะทุกคนนะโอ้โหบอกเลยว่าเพิ่มโคตรเยอะนะครับผมและต่อเนื่อง2 turn ด้วยนะครับและหัวอู่นะครับจะเสียสละเลือดตัวเองนะครับผมปัจจุบัน 30% นะครับเพิ่ม ATK ให้กับตัวเองนะครับผม 33% นะฮะ รวมถึงนะครับผมก็จะปล่อยแผดเผาให้ศัตรูทั้งหมด2 turn ด้วยและถ้าเรายิ่งอัพมาถึง 10,000 ปีนะครับผมบอกเลยว่าถ้าหัวอู่ตายปุ๊บนะครับตัวละครที่ตีหัวอู่ตายนะครับก็ทำให้ติด CC ได้ด้วยนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับผมก็จะอวยวงแหวนนี้มากๆนะครับเพราะอะไรเพราะว่าตัวละครหัวอู่นะครับมันจะ combo แผดเผาใช่ไหมซึ่ง skill นี้นะครับผมมีแผดเผาตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับอันนี้เป็น skill ติดตัวนะครับก็เท่ากับว่าถ้าเราใส่วงแหวนนี้ปั๊บแผดเผาจะเริ่มตั้งแต่เริ่มเกมเลยรวมถึงนะครับผมก็ทำให้ speed ของตัวละครหัวอู่นะครับเพิ่มขึ้นมา40แต้มเลยทำให้เราจะเปิดก่อนด้วย skill ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ส่วนตัวเขาจะใส่ในการที่มันเพิ่ม speed ซะส่วนใหญ่ละกันเนาะทุกคนเนาะอะไรประมาณนั้นเลยแต่บางโหมดนะครับอาจจะไม่ใส่ก็ได้นะทุกคนนะอาจจะไปใส่ในการที่เร่ง damage ให้กับเพื่อนๆเราก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่าฮะแต่ถ้าเล่น arena นะครับเขาจะใส่เร่าร้อนเป็นส่วนใหญ่ละกันนะครับผมอ่าฮะต่อไปนะครับผมวงแหวนที่3นะครับผมเริ่มจากงวนก่อนเลยละกันนะครับผมโจมตีปกติมากมายทุกคนแล้วก็มีโอกาส 50% นะครับผมเพิ่มแผดเผาให้กับเป้าหมายนะครับผมก็เป็นการที่ง่ายๆผมตีปกติแล้วก็มีโอกาสติดเผาไหม้แค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรเลยนะครับสำหรับ skill นี้เนาะต่อไปครับผมแมงมุมกันบ้างแล้วกันนะครับผมมาดูซิทำอะไรได้ครับผมก็เป็นการโจมตีปกติเหมือนเมื่อกี้เลยแต่ที่ดีๆสำหรับผมเลยนะครับก็น่าจะเป็นการที่ลดทอนพลังวิญญาณนะครับผมลดทอนพลังวิญญาณคืออะไรก็คือการที่ลดลูกไฟเป้าหมายได้นั่นเองนะครับ1ลูกไฟนั่นเองนะครับผมซึ่งมีโอกาส 50% เลยนะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามนะผมติดแผดเผาอยู่แล้วก็จะไป combo กับ skill ต่างๆนานาของเขาได้เหมือนกันนะครับผมบอกเลยว่า skill นี้นะครับขัด combo ของเป้าหมายได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าสามารถลดลูกไฟได้ตั้ง1แต้มนะครับทุกคนเนาะอะไรประมาณนั้นเลยละกันนะครับผมและยิ่งถ้าเราอัพปีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมอัตราการที่ลดทอนเป้าหมายนะครับก็จะมากขึ้นนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าโคตรดีต่อไป skill วงแหวนที่4กันบ้างละกันนะครับผมเริ่มที่งูกันก่อนเลยละกันนะครับผมหูอูนะครับทำให้ลูกทีม1คนนะครับได้สถานะร้อนแรง3 turn นะครับ unit ที่อยู่ภายใต้สถานะร้อนระอุนะครับจะทำ damage เพิ่มขึ้น 51% นะครับก็เป็นการที่ buff ให้ damage เพื่อนเราแรงขึ้นแหละทุกคนก็ไม่มีอะไรนะทุกคนนะแต่ที่ดีๆสำหรับผมเลยก็เป็นการกระตุ้นแผดเผาให้กับฝ่ายตรงข้าม2ครั้งนะครับก็ทำให้เล่น skill ผสานง่ายขึ้นเนาะเพราะว่า skill ผสานนะครับมันก็จะแรงตามกระตุ้นของแผดเผานะครับผมทำให้ skill นี้ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับก็ไม่ได้เลวร้ายเนาะ รวมถึงนะครับถ้ายิ่งอัพปีนะครับผม damage ก็จะยิ่งแรงขึ้นมากมายนะครับเห็นไหมทุกคนก็จะมี boost damage อะไรมากมายเยอะแยะนั่นเองนะฮะต่อไปนะครับผมก็จะเป็นวงแหวนแมงมุมกันบ้างแล้วกันนะครับผมก็เป็นการที่หัวอู่นะครับจะเป็นการเปิดมิติเร่าร้อน2 turn นะครับมิติเร่าร้อนนะครับจะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนๆหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมเพราะมันไม่ได้บอกนะครับว่าเพิ่มกี่ตัวเนาะเพราะผมเคยไปลองแล้วมันก็จะเป็นการวางบ่อนะครับผมให้กับเพื่อนๆเนาะและรวมถึงนะครับถ้าเป้าหมายนะครับผมติดแผดเผาอยู่แล้วนะครับผมจะมีโอกาสทำให้เป้าหมายติดสถานะใบ้ได้ด้วยนะทุกคนเนาะโอ้โหบอกเลยว่าถ้ายิ่งอัพนะครับผมการโดนใบ้ก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะจ๊ะอะไรประมาณนั้นเลยซึ่ง skill นี้สำหรับผมนะครับถ้าเล่นกับทีม CC ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ไม่ได้แย่เนาะเพราะว่ามี skill ใบ้ที่น่ารำคาญปั่นป่วนมากๆพอสมควรละกันนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะซึ่งผมขอพูดตรงๆเลยละกันนะครับในการเรื่องใส่วงแหวนนะครับอันนี้คือผมต้องบอกตรงนะครับว่ามันเล่นได้หลายแบบมากๆไม่ว่าจะเป็น PVE PVP หรือว่าการตีบอลนะครับและ PVP นะครับก็จะแยกออกมาอีกเป็นทีม CC ทีม speed นะครับทีมถึกอะไรพวกเนี้ยคือมันแยกได้หมดมากๆนะทุกคนนะแต่ส่วนตัวที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้เป็นทีม speed นะครับ2 2 2 1นั่นเองนะครับหรือสั้นๆก็เป็นแมงมุมแมงมุมแมงมุมแล้วก็งูนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยนะครับที่ผมใส่นะตอนนี้เนาะแต่บางคนนะครับถ้าอยากจะเล่นแบบแนวแบบว่าไม่ต้องเปิดก่อนก็ใส่เป็นงูเป็นวงแหวนแรกก็ได้เหมือนกันนะครับผมไม่ได้เลวร้ายมากมายนะครับผมใส่งูหมดเลยก็ได้นะฮะอะไรประมาณนั้นเลยซึ่งตัวละครหัวอู่นะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งที่เกรียนมากๆนะครับในด้านที่เพิ่มพลังโจมตีกับเพื่อนๆได้แล้วก็มี skill debuff ต่างๆนานานะครับผมเตะตัดลูกไฟหรือว่าลด speed เป้าหมายได้เหมือนกันนะครับตัวละครตัวนี้เลยเป็นตัวละครที่เอาไว้เปิดเกมมากๆนะครับผมเพราะว่าในการที่เปิดเกมของเขานะครับมันจะดีตรงที่เขาสามารถลบล้าง buff ของเป้าหมายได้เหมือนกันนะครับผมทำให้เพื่อนเราเปิด skill ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะจ๊ะและเรื่องพรสวรรค์นะครับผมนะตอนนี้ผมก็จะใส่เป็น speed ล้วนๆเลยนะทุกคนนะอะไรประมาณนั้นเลยละกันครับผมเพราะว่าตัวละครผมเอามาเปิดก่อนนั่นเองครับผมสำหรับตัวละครหัวอู่นั่นเองนะจ๊ะผมก็เลยจะเน้น speed นั่นเองนะครับผม ซึ่งคลิปในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้เลยนะผมว่าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมได้รับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมเจาะลึกได้นานที่สุดแล้วก็เยอะที่สุดแล้วก่อนที่จะมาทำคลิปนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับมันเล่นได้หลากหลายวงแหวนจริงๆเว้ยทุกคนเนี่ยผมไปลองมาหมดแล้วนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยนะจ๊ะ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.